ประยุทธ์เอ้ยประยุทธ์ ประยุทธ์เอ้ยเอาหนูมากอดเล่นหยังน้อ เอ้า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  เพื่อน เก่งแท้เด้ ว่านกะไล่งู มื้อนี้กะไล่หนู เพื่อนเพื่อนเพื่อน ประยุทธ์เอ้ย เป็นคนมักหาสัตว์แท้น้อ ประยุทธ์เอ้ย <laughs> ตายไปบัดนี้ ตายไปบัดนี้ เอ้าเอ้า เออเก่งแต่ว่า เก่งแต่ว่า เอ้าเอ้าประยุทธ์เก่งขนาดเลย หาแต่ของป่า ไล่หนูจั่งซี้ล่ะมันจั่งค่อยสิบ่กัดของ อย่าไปกัดนก เดี๋ยวก็ได้กะปอมเดี๋ยวก็ได้นก เพื่อน เอ้า <laughs>